ดีครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงจาก Husqvarna นะครับเป็นแบรนด์จากสวีเดนนะครับตัวที่ทุกท่านเห็นอยู่นะครับจะเป็นรุ่น PW235R นะครับซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวที่ฉีดแรงดันสูงสุดได้ถึง135 บาร์เลยนะครับแต่ว่าไม่เพียงเท่านั้นครับตัวนี้ยังมีลูกเล่นเพิ่มเติมอีกหลากหลายเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยคือตัวนี้สามารถปรับแรงดันเพิ่มหรือลดลงได้ด้วยนะครับคือสูงสุดเนี่ยสามารถได้ถึง135 บาร์แต่ว่าเราสามารถปรับ ลดแรงดันที่ตัวด้ามจับได้นะครับที่ตัวปืนฉีดนี้ได้สามารถลดลงได้ถึง110 บาร์นะครับซึ่งมันก็จะสามารถเลือกใช้กับงานที่เราต้องการแรงดันที่น้อยลงได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูที่ตัวเครื่องก่อนนะครับตัวเครื่องเนี่ย ก็ ตัวนี้สามารถกันน้ำได้นะครับก็คืองานมันต้องใช้อยู่กับน้ำอยู่แล้วนะครับทีนี้ตัวเครื่องเนี่ยเวลาเราแกะกล่องออกมาเนี่ยก็จะมาประมาณนี้นะครับ ตัวสายไฟนะครับสายไฟตัวนี้จะให้ความยาวมาที่7 เมตรนะครับตัวปลั๊กเนี่ย ก็จะเป็นปลั๊กมาตรฐาน EU นะครับสามารถเสียบกับปลั๊กไฟบ้านทั่วไปของบ้านเราได้นะครับ ส่วนตัวสายฉีดแรงดันสูงตัวนี้นะครับตัวนี้จะให้ความยาวมาที่8 เมตรนะครับซึ่งเวลาเราล้างรถเนี่ยเราสามารถเดินรอบรถได้เลยสบายๆนะครับตัวนี้ ตัวเครื่องเนี่ยจริงๆตัวเครื่องจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 10.5 กิโลนะครับแต่ว่า บางท่านนะครับลูกค้าผู้หญิงไม่ต้องกังวลนะครับเวลาเราใช้เนี่ยจริงๆเขาจะให้ล้อมานะครับคือล้อตัวนี้เราจะสามารถลากเดินกับพื้นได้สบายๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นสเต็ปขั้นบันไดอะไรพวกนี้สามารถลากขึ้นได้สบายๆเลยนะครับตรงนี้ ที่ตัวเครื่องนะครับ สวิตช์ปิดเปิดเครื่องจะอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีฝาครอบกันความชื้นกันน้ำมาให้ด้วยนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับต่อสายยางนะครับซึ่งอุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นตัวต่อตรงนี้นะครับด้านในจะมีซีลให้เรียบร้อยนะครับผมกันน้ำรั่วได้ เวลาใส่ก็คือเราหมุนเข้าไปได้เลยนะครับหมุนให้ตึงมือตัวซีลเขาก็จะทำงานป้องกันน้ำรั่วได้อัตโนมัตินะครับเราก็ต่อข้อต่อสายยางเข้าที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น ช่องสำหรับต่อสายฉีดแรงดันสูงตรงนี้นะครับเวลาเราใช้เนี่ยเราก็ดึงสายตรงนี้มาหมุนเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ ด้านบนนะครับด้านบนก็จะเป็นชุดมือจับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็น ม้วนสำหรับเก็บตัวสายฉีดแรงดันสูงนะครับเวลาเราใช้เสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็สามารถที่จะหมุนเก็บตรงนี้ได้สะดวกเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาดูอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มา ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะมีตัวปืนฉีดนะครับ ปืนฉีดเนี่ยจะสามารถถอดแยกได้2ท่อนนะครับ คือตัวเนี้ย ใช้ง่ายนะครับ ถอดง่ายเก็บง่ายนะครับ เวลาใส่เวลาลูกค้าจะต่อนะครับ มันจะมีหมุดล็อกตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ กดเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วก็หมุนนะครับ เห็นไหมครับ หมุดตรงนี้มันจะล็อก เนี่ยนะครับ เรากดเข้ามาปุ๊บหมุนนิดเดียวนะครับ เท่านี้เองนะครับ มันก็จะล็อกเวลาถอดเหมือนกันครับ เรากดลงนิดนึงนะครับ กดลงเบาๆนิดนึงแล้วก็หมุนนะครับ เราก็จะสามารถถอดปืนแยกจากกันได้เป็น2ท่อนนะครับ ตัวหัวฉีดนะครับ หัวฉีดเขาจะให้มา2แบบนะครับ มีสั้นกับยาวนะครับ ตัวสั้นเนี่ยก็คือจะเป็นตัวที่ฉีดทำความสะอาดปกติล้างรถนะครับ ก็คือจะพ่นออกมาเป็นแรงดันตรงๆนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับที่ยาวกว่า ตัวนี้จะเป็นหัวสำหรับน้ำที่ออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็นเกลียวน้ำนะครับ หัวตัวนี้นะครับเราจะใช้สำหรับการทำความสะอาดคราบสกปรกที่ฝังแน่นนะครับ อาจจะเป็นทำความสะอาดพื้นตามรอบบ้านนะครับ คือตัวนี้เวลามันเป็นเกลียวออกมาปุ๊บแรงที่มันจะไปเซาะเนี่ยมันจะสูงมากนะครับ ก็คือตัวนี้แนะนำว่าอย่าใช้ล้างรถนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้สีรถเราเนี่ยเกิดความเสียหายได้นะครับ ตัวนี้เอาไว้สำหรับทำความสะอาดคราบฝังลึกฝังแน่นนะครับ ตัวข้อต่อทั้ง2ตัวนะครับ เวลาต่อเนี่ยก็จะเป็นแบบสวมเร็วนะครับ เวลาต่อนะครับ เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เวลาถอดนะครับ กดสีส้มตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเบาๆแล้วก็ดึงออกได้เลยนะครับ ทั้ง2ตัวนะครับ ต่อเหมือนกัน กดเข้าไปนะครับ เวลาถอดกดสีส้มลงไปนิดนึงนะครับ ดึงออกได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกสบายเวลาที่เราใช้แล้วต้องการเปลี่ยนหัวนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นกระปุก พ่นโฟมนะครับ ก็คือเราใส่พวกน้ำยาล้างรถแชมพูล้างรถเข้าไปในขวดนี้นะครับ เราใส่เข้าไปในขวดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ปิดฝากลับนะครับ แล้วเราก็เอามาประกอบใส่แทนปืนนะครับ ตรงปลายปืนนะครับ เวลาใส่ก็เหมือนกับหัวนี้นะครับ เป็นสวมเร็วเหมือนกัน เรากดเข้าไปได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เวลาถอด นี่นะครับ เวลาเราใส่นะครับ ใส่เข้าไปปุ๊บเราก็พ่นเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีการดูดเอาแชมพูล้างรถเนี่ยออกมาเพื่อพ่นเป็นโฟมสำหรับ งานล้างรถนะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยในเรื่องของความสะดวกสบายเพิ่มมากขึ้นนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ เขาจะแถมหมุดตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ ก็คือจะใช้สำหรับทำความสะอาดพวกหัวนะครับ เวลาเราใช้ไปนานๆเนี่ยมันอาจจะมีพวกเศษตะไคร่น้ำนะครับ หรือว่าน้ำอาจจะไม่สะอาดเนี่ย เวลามันตันปุ๊บเนี่ยเราใช้เข็มตรงนี้นะครับ แยงทำความสะอาดรูตรงนี้ได้นะครับ ทั้งสองตัวนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวปืนนะครับตัวปืนฉีดอย่างที่ผมแจ้งไปนะครับตัวนี้เราจะสามารถปรับแรงดัน เพื่อลดแรงดันนะครับหรือเพิ่มแรงดันตามที่เราต้องการนะครับสามารถกดเพิ่มกดลดตรงนี้ได้นะครับ ก็คือตัวนี้สามารถกดได้6 step เลยนะครับ ทีนี้เวลาเราใส่เนี่ยตัวนี้เขาจะใช้เป็นสัญญาณ Wi-Fi ในการแจ้งไปยังตัวเครื่องนะครับ ให้ลดแรงดันหรือปรับเพิ่มแรงดันนะครับก็คือเวลาเราได้เครื่องไปเนี่ย เขาจะมีแถมถ่านตรงนี้ไปนะครับ ก็คือจะเป็นถ่าน3โวลต์นะครับ ซึ่ง ตัวเครื่องใหม่จะมีแถมไปให้นะครับแต่ว่าถ้าสมมุติเราใช้แล้วมันหมดเนี่ยจริงๆถ่านตัวนี้หาซื้อได้ทั่วไปนะครับในบ้านเรา เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการใส่นะครับ ก็คือเขาจะแถมไขควงตัวเล็กๆสีส้มตรงนี้มาให้ในกล่องด้วยนะครับ เปิดตรงนี้นะครับ ไขน็อตตรงนี้ออกนิดนึงครับ มันจะเปิดฝาครอบออกมาได้นะครับ ตรงฐานนะครับเขาก็จะมีบอกฝั่งนี้เป็นบวกนะครับ ฝั่งนี้เป็นลบนะครับ ที่ตัวปืนนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ให้ตรงนี้นะครับเล็กๆมีบวกกับลบเหมือนกันนะครับเราก็ใส่ให้ถูกด้านนะครับ ใส่ฐานอย่างนี้นะครับแล้วก็กดลงไปให้สนิทนะครับ เท่านี้เองครับแล้วก็ปิดฝากลับเหมือนเดิมนะครับ พอเราใส่ฐานเสร็จเห็นไหมครับไฟจะโชว์ตรงนี้นะครับก็คือพร้อมใช้งานนะครับ เวลาเราไม่ใช้นะครับประมาณสัก2นาทีเดี๋ยวเขาจะตัดการทำงานเองนะครับ ที่ตัวปืนนะครับด้านล่างนะครับผมให้ดูด้านล่างนิดนึงด้วยการออกแบบสไตล์ยุโรปที่เน้นเรื่องความปลอดภัยด้วยส่วนหนึ่งนะครับเขาจะให้ตัวล็อกไกมาด้วยนะครับตัวนี้นะครับปกติเราจะกดได้ปกติแต่ถ้าสมมติบ้านเรามีเด็กนะครับเราล้างรถอยู่อยากจะเดินไปหยิบของโน่นนี่นั่นนะครับเราสามารถกดตรงนี้เพื่อล็อกไกไว้นะครับ ป้องกันไม่ให้เด็กมาเล่นนะครับเนี่ยตรงนี้มันจะกดเข้าไปไม่ได้นะครับ เวลาเรากลับมาจะใช้อีกทีก็แค่กดล็อกตรงนี้นะครับ มันก็จะสามารถกดทำงานได้ปกติ ทีนี้ตัวปืนนะครับตรงนี้ เวลาเราต่อสายฉีดเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นแบบสวมเร็วเหมือนกันนะครับต่อง่ายเดี๋ยวผมสาธิตวิธีต่อให้ดูนะครับ นะครับตรงนี้นะครับเขาก็จะเป็นข้อต่อแบบสวมเร็วมีโอริงกันรั่วนะครับตรงนี้ เวลาเราต่อเนี่ย เราแค่กดเข้าไปได้เลยนะครับ กดเข้าไปได้เลยแค่นี้เองนะครับเวลาเราใช้เราพ่นเราฉีดเราหมุนปืนเนี่ยเขาก็จะหมุนได้อิสระเลยอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเวลาเราใช้เราล้างรถหรือล้างทำความสะอาดเนี่ยแน่นอนครับปืนเราก็ต้องมีการหมุนนะครับ ทีนี้เวลาเราจะถอดนะครับเขาก็จะมีตัวปลดล็อกอยู่ตรงนี้ นะครับเรากดตรงนี้เข้าไปนะครับกดลงนะครับ กดลงอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะสามารถ ดูนะครับผมกดออกเห็นไหมฮะมันจะหลุดออกมาได้เลยเวลาใส่ กดเข้าไปได้เลยนะครับเวลาจะถอดกดตรงนี้นะครับกดตรงนี้เข้าปุ๊บมันจะสามารถดันออกมาได้เลยเห็นไหมครับง่ายๆเองนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมสาธิตนะครับวิธีการ ต่อนะครับปุ๊บ เราต่อปืนมาอย่างนี้ต่อสายนะครับ เราก็เลือกหัวที่เหมาะสมกับงานนะครับอย่างที่บอกว่าเขามีแถมมาให้อุปกรณ์มาให้หลากหลายชิ้นนะครับทีนี้ เวลาเราใช้งานเสร็จนะครับด้วยการ ออกแบบที่ดีเนี่ยเห็นไหมครับว่ามีอุปกรณ์มาหลากหลายชิ้นเลยไม่รู้จะเอาไปเก็บที่ไหนดีนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้ครับที่ตัวเครื่องเนี่ยเขาออกแบบมาให้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัว กระบอกพ่นโฟมนะครับเก็บตรงนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้แล้วนะครับเก็บตรงนี้ดันเข้าไปนะครับแล้วก็ ดันลงข้างล่างนิดนึงเห็นไหมเขาล็อกให้เลย ตรงนี้ก็จะล็อกเวลาเราจะใช้เราดันขึ้นนิดนึงถอดออกไปใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งนะครับเก็บเสร็จ หัวนะครับหัวฉีดแถมให้2หัวเก็บตรงไหนดีตรงนี้นะครับ กดลงนิดนึงเขาจะล็อกให้เลยนะครับตรงนี้เวลาเราจะเอาไปใช้แค่ดึงขึ้นนะครับ อีกหัวนึงนะครับฝั่งนี้ กดลงเหมือนกันนะครับเวลาจะเอาไปใช้ก็แค่ดึงขึ้นเหมือนกันนะครับ ปืนอีก2ท่อนนะครับ ปืนฉีดอีก2ท่อนนะครับสามารถใส่เข้าไปด้านข้างตรงนี้ได้นะครับช่องตรงนี้ นะครับ ท่อนนี้นะครับสามารถใส่เข้าไปช่องอีกด้านหนึ่งได้นะครับ เข็มทำความสะอาดนะครับมีช่องให้ใส่ด้านบนนี้นะครับ กันหายนะครับไม่ต้องไปแยกเก็บที่อื่น อันนี้นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็กดเข้าไปได้เลยเวลาจะออกมาใช้ก็คือใช้มือเนี่ยดึงออกมาได้เลยนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับเก็บแนบเนียนเลยอันนี้ไม่หายแน่นอนนะครับ พวกสายเนี่ยเราก็เก็บในล้อนี้ได้เลยนะครับ ตัวสายไฟนะครับเราก็เก็บในนี้ได้ เห็นไหมครับหลังจากใช้งานเสร็จใช้ดีไม่พอนะครับเราต้องเก็บง่ายเก็บสะดวกเพราะว่าลูกค้าบางท่านอาจจะเอาเข้าไปเก็บในห้องเก็บของหรือว่ามีบางท่านอาจจะเอาขึ้นท้ายรถไปใช้ที่อื่นนะครับอันนี้ก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้อย่างที่ผมแจ้งไปนะครับตัวเครื่องเนี่ย เราใช้อยู่กับพื้นอย่างนี้นะครับเขาก็จะมีล้อมาให้ เนี่ยครับเราสามารถที่จะลาก เดินตามนะครับลากขึ้นบันไดนะครับ หรือว่าลากเวลาเราล้างรถเนี่ยเราก็อาจจะลากไปฝั่งซ้ายฝั่งขวาได้เหมือนกันนะครับแล้วก็จากตัวเครื่องนะครับก็จะมีจริงๆเขาจะมีคู่มือมาให้ที่ชอบมากๆเลยในคู่มือนะครับเขาจะมีรูปภาพอธิบายนะครับวิธีการใช้ หรือว่าวิธีการประกอบต่างๆมาให้ละเอียดชัดเจนเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเวลาลูกค้าซื้อเครื่องไปเนี่ยอันนี้ไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะ ใช้ไม่เป็นประกอบไม่เป็นนะครับอันนี้มีอธิบายหมดเลยนะครับ สามารถดูได้ในนี้ได้ละเอียดเลย นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านที่กำลังมองหาเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูงที่อยากได้งานคุณภาพดีๆนะครับซื้อครั้งเดียวแล้วใช้ได้คุ้มๆใช้ได้ยาวๆนะครับฝากไว้กับ Husqvarna รุ่น PW235R นะครับ